สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าการมาพบกับ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ และก็ลูกหลานด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ หลังจากที่ป้าการไปตักบาตร พระธุดงค์ท่านลงมาโปรดแล้วเนาะ ป้าการก็เห็นว่าวันนี้ ป้าการน่าจะมาพบกับทุกคนสักหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ วันนี้บริเวณบ้านป้าการค่ะอุ้ย น้องๆคะทุกคนคะพอดีกล้องตัวเก่านะคะป้าให้ลูกชายเขาไปใช้ค่ะตอนนี้ป้าการก็เลยกลับมาใช้โทรศัพท์ตัวเดิมค่ะซึ่งภาพอาจจะไหวอาจจะไม่นิ่งเนาะ อาจจะไม่คมชัด ชัดไม่ชัดคมไม่คมเสียงดังฟังชัดหรือเปล่าช่วย เขียนคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันหน่อยนะคะนี่ค่ะบริเวณบ้านป้าการเป็นทะเลหมอกเป็นละอองหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ นู่นค่ะอุ้ยอากาศเย็นมากๆเลยนะคะแต่ก็ยังไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวค่ะสำหรับผู้สูงวัยเนาะเหมือนกับร่างกายเรา มีความร้อนอยู่เนาะก็ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวก็อยู่ได้ค่ะนะคะและอากาศแค่เย็นเฉยๆนะคะไม่มีลมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกุหลาบกันค่ะ นี่นะคะกุหลาบป้าการวันนี้ป้าการกลับมาใช้กล้องตัวนี้เขามีเลนส์วายเลนส์กว้างค่ะ เริ่มต้นกันที่ เกรแฮมโทมัสนะคะ ยัง กำลังจะไปค่ะกำลังกลับดาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะเกรแฮมโทมัสค่ะ ซุ้มตัวนี้ก็เลยว่างเปล่าค่ะแต่ยังเหลือเจอรี่เจนนิ่งค่ะ นี่นะคะเจอรี่เจนนิ่งของป้าการภาพอาจจะไหวนะคะเพราะว่าการสั่นของเขา อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะป้าการจะใช้ตัวนี้ไปก่อนค่ะเดี๋ยวรออีกหน่อยเครื่องใหม่จะมาค่ะ นี่ค่ะเจอรี่เจนนิ่งของป้าการก็ยังให้ดอกสดใสสวยงามค่ะ นะคะโอ้ ก็จะมี ดอกเก่าดอกแก่ค่ะป้าการตัดไปใส่แจกันเยอะมากๆเลยค่ะน้องๆค่ะวันนี้ป้าการมาพบกับทุกคนหลังจากที่ป้าการใส่บาตรอย่างที่กล่าวไปข้างต้นแล้วเนาะ พอดีมีพระธุดงค์ของวัดแสงธรรมค่ะท่านเข้ามาปักกฎบนเขาสลัดใดนะคะป้าการก็เลยได้โอกาสตรงนี้ค่ะได้ทำบุญค่ะได้ทำอาหารใส่บาตรได้ทำขนมใส่บาตรรู้สึกอิ่มใจมากๆเลยค่ะนะคะ รู้สึกอิ่มใจ นี่ค่ะไวยะซองของป้าการตัวนี้นะคะป้าการเปลี่ยนดินให้เขาแล้วค่ะตอนนั้นดินเขาแข็งมากเลยค่ะไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ ป้าการก็เลยเปลี่ยนดินให้เขาค่ะเขากำลัง มีใบมีอะไรมาค่ะกำลังจะแตกยอดเนาะนี่ค่ะกำลังติดช่อเล็กๆมาแล้วนะคะนี่หลายช่อ นะคะอาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ค่ะแต่ก็ยังให้สามารถให้ผลผลิตอยู่นะคะอันที่ตัวลงดินนะคะตอนนี้นะคะใบโกรนหมดเลยค่ะนี่ค่ะอันนี้ไมรูทของป้าการค่ะ น้องๆคะดอกใหญ่มากค่ะ นู่นค่ะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาค่ะ แล้วก็ละอองหมอกนะคะนี่ อันนี้คือประการยื้อสุดมือแล้วนะคะนี่ นะคะ ว่าไม่รู้ว่าเสียงจะดังเพิ่มเสียงค่ะ อาจจะมี ปัญหานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นกล้องแต่กล้องโทรศัพท์ตัวนี้ค่ะ ประการก็ใช้ตอนที่ทำคลิปใหม่ๆเนาะประการก็ว่าเขาก็ใช้ได้อยู่นะคะ นี่ค่ะนำเสนอค่ะ โมนาลิซาที่ประการเสียบเองนะคะเขาให้ดอกบานทนบานนานมากๆเลยค่ะนะคะ ดูสิคะนี่ดอกเขา บานทนบานนานสีสวยค่ะ เป็นสีแดงเข้มๆเลยนะ แต่กล้องตัวนี้ค่ะ สว่างเนาะนี่ค่ะ ให้ดอกให้กิ่งก้านมา พร้อมที่จะบานในวันต่อไป มีหลายช่ออยู่นะคะ มีหลายดอกค่ะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วปีนี้ค่ะ พอประการเสียบทิ้งๆไว้ค่ะเขาก็เริ่มติดใบติดอะไรมาแสดงว่ามีรากค่ะน้องๆค่ะ โอ้ประการก็เนี่ยค่ะ อยู่กับสิ่งนี้นะคะนี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะ เวบเบอรี่นะคะ ที่ประการชำนะคะเขาก็ออกดอกมาค่ะ อันนี้คือดอกครั้งที่สองค่ะ ตอนแรกออกมาดอกแรกเนาะประการก็ได้ชื่นชมเขาไปแล้วรู้แล้วค่ะ ว่าต้นนี้คือเบเบอรี่นะคะ เดี๋ยวประการจะพาไปดูอีกนะคะประการ รู้สึกว่าจะปักติดหลายนะคะ นี่ค่ะ ลอนดอนอายของประการเหลือต้นเดียวค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเหลือแบบสมบูรณ์นะคะ เหลือไม่สมบูรณ์ด้วยค่ะนะคะ ก็มีดอกให้มานะคะ ดอกก็ใหญ่อยู่นะ แต่ก็มีแมลงมี ใบจุดใบอะไรก็ยังอยู่ค่ะนี่ยังอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เลี้ยงไปแบบนี้แหละเนาะอย่างที่ประการบอกนะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสมากมาย อันนี้ก็ คลีโอพัตราค่ะนี่กำลังติดตูมนะคะ กำลังติดตูมประการว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ก็สีสวยดีอยู่นะคะ แล้วก็มีเลนส์วายที่กว้างค่ะ สามารถที่จะ ถ่ายมุมกว้างได้เยอะมากๆเลยค่ะ นู่นค่ะ ดูสิคะท้องฟ้า อากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ ใบกุหลาบ ดอกกุหลาบนะคะ ก็จะมีละอองหมอกค่ะ ตอนเช้านี่หลังคารถประการนี่หมอกเต็มเลยค่ะ สายนู่นแหละค่ะ แดดแรงๆนู่นถึงจะ หายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ White Dream นะคะ White Dream นะคะ เป็นกุหลาบสีขาวเนาะ อันนี้ก็ยูมิอากาลิค่ะนี่ประการเพิ่งจะตัดดอกไปค่ะ นี่กำลังขึ้นตูมใหม่นะคะ ยูมิอากาลิเหลือต้นเดียวค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเหลือต้นเดียว อันนี้ก็ ชัวเอมานูเอลค่ะโอ้ลำต้นเขาใหญ่มากๆค่ะป้าการก็พยายามดูแลอยู่นะคะ นี่ค่ะ Pink Summer Snow <laughs> Pink Summer Snow นึกว่าจะไปซะแล้วค่ะยังอยู่ค่ะอยู่แบบ แคระแคะแกนแกรนค่ะน้องๆค่ะทุกคนค่ะไม่ได้อยู่แบบโอ้โห อลังการงานสร้างเหมือนเมื่อก่อนนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะเพราะว่ากุหลาบเนาะเขาให้ผลผลิตหลายครั้งแล้วเขาก็อาจจะเสื่อมโทรมไปธรรมดาแล้วดินนะคะก็ดินกลายเป็นดินแข็งดินเหนียวดินดานเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือกุหลาบดอกสีชมพูที่ให้ดอกใหญ่ค่ะดอกใหญ่และมีกลิ่นหอมนะคะกำลังแตกกิ่งก้านค่ะ ป้าการก็ ให้ปุ๋ยให้อะไรเขาประจำอยู่นะคะปุ๋ยของเขาก็คือนี่ค่ะน้ำหมักจุลินทรีย์นะคะน้ำหมักจุลินทรีย์ น้ำหมักปัสสาวะใส่กาแฟใส่เปลือกไข่แล้วแต่จะหาใส่ค่ะน้องๆค่ะอันนี้ก็ภูมิค่ะเนี่ยป้าการตัดกุหลาบช่วงนี้นะคะป้าการจะตัดไปใส่แจกันเยอะมากๆเลยค่ะแต่น้องก็ยังเหลืออยู่นะภูมิ โอ้ป้าการไปดูในเฟซนะคะ มี ในกลุ่มนะคะ เขาเอากุหลาบมาโชว์อู้ยสวยมากๆเลยค่ะน้องๆค่ะแต่เราก็ชื่นชมเนาะเขาทำได้เราก็ดีใจด้วยค่ะ นี่ค่ะต้นนี้ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะเพราะว่าป้าการเสียบยังไม่รู้ค่ะอาจจะเป็นโมนาลิซาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูดอกเขาก่อนค่ะนี่เสียบแล้วเขาเป็นอยู่นะคะ เพราะว่าบางทีป้าการก็เสียบรวมๆกันไปค่ะไม่รู้ว่า ต้นไหนเป็นต้นไหนเนาะแต่ก็ช่างมันค่ะขอให้เขางอกเขาติดนะคะ นี่พอมีดอกป้าก็จะมีเพี้ยแป้งนะคะเพี้ยเขียวค่ะเพี้ยเขียวอ่อนเนาะเข้ามาตอมดอกตอมยอดนะคะป้าการก็ต้องคอยลูดออกเก็บออกค่ะ นะคะ นี่ค่ะข้างบนก็มีดอกนะคะ ลาวิลล่าคอตต้านะคะ ดอกเยอะข้างบนอันโน้นก็ชัวเอมานูเอลค่ะก็มีดอกเยอะเหมือนกันนะคะ คืออันไหนที่อยู่สูงๆเนาะป้าการไปตัด อุ้ยน้องๆค่ะ นี่ค่ะเพี้ยโอ้ ไม่ใช่ค่ะ โอ้ไม่เห็นค่ะนี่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  เพี้ยแป้งค่ะน้องๆค่ะ เพี้ยแป้งมา มาเกาะมงคือค่ะนี่เดี๋ยวป้าการต้องลูดออกค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาจะลามนะคะ เนี่ยค่ะถ้าเราเห็นนะคะถ้าเราเห็นเนาะถ้าเราเห็นถ้าเราเจอเราต้องเอาออกเลยนะอย่ารออย่ารออย่าช้าค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะลามไปต้นอื่นด้วยนะคะจะลามไปกิ่งก้านอื่นมันจะทำให้กุหลาบเราเสียหายเนาะ นี่ค่ะต้นนี้ป้าการว่าน่าจะเป็น Blue River ค่ะน่าจะเป็น Blue River เนาะเพราะว่า เป็นสีม่วงๆค่ะนี่ป้าการเสียบเองเนาะแล้วต้นเล็กๆก็เสียบก็ติดค่ะ โอ้ ก็เสียบทิ้งๆไปค่ะน้องๆคะไม่ได้ตั้งอกตั้งใจว่าอู้เธอจะต้องเป็นให้ฉันนะ เธอจะต้องงอกนะ เธอจะต้องติดรากนะนี่ค่ะ การทำอะไรที่เราไม่หวังผลมากนะคะ แต่เรามีความตั้งใจเนาะ มันก็จะให้ผลผลิตออกมาแบบนี้เลยค่ะนี่ ตอนนี้ติดตูม2ดอกกำลังจะบานค่ะ เนี่ยค่ะ ตูมมาหลายวันแล้วนะคะนี่ แล้วก็จะติดยอดใหม่ด้วยนะ ประการก็ไม่เร่งเร้าเขาละค่ะ ปล่อยเข้าไปนะคะนี่ แล้ว กิ่งใหม่ๆก็จะมียอดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดเนาะแต่ก็ช่างเขาค่ะนะคะ ช่างเขา นี่ค่ะ เลนนี่บูนะคะเลนนี่บู ก็ยังดอกสมบูรณ์ค่ะนะคะ ดอกอาจจะยังไม่สวยมากเนาะแต่ประการน่ะ ออกดอกเยอะอยู่นะคะ ออกดอกเยอะอยู่เนาะนี่อันนี้ก็คอเดสจูบิลี่ค่ะ โอ้ประการอยากให้เห็นท้องฟ้าค่ะ สวยมากๆเลยนะคะน้องๆนี่ค่ะ มูแรงของประการก็มีดอกนะคะ มีดอก มีกิ่งก้านใหม่นะคะ มองเคอก็เหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะ กุหลาบประการเนี่ยค่ะ ต้องดูข้างบนค่ะน่ะนี่ร่วงแล้วค่ะร่วงให้เห็นเลยนะคะ เพราะว่ามงเคอเนี่ยค่ะเขาบานไม่นานนะคะ บานไม่นาน บานอย่างเก่งได้สัก2 วันเขาก็จะร่วงแล้วค่ะ ก้านเขาไม่เหนียวไม่เหมือน ลาวิล่าคอตต้าค่ะอันโน้นค่ะก้านดอกเหนียวมากๆเลยนะคะ เนี่ยคอเดจูบิลี่นะคะ ประการก็ตัดไปใส่แจกันแล้วก็ลงบ้าน เอารถไปเปลี่ยนยางนะคะ ยางอายุหมดแล้วเนาะก็ต้องเอาไปเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยในการขับรถเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ กุหลาบสีเหลืองของป้าการค่ะ Summer Time ค่ะน้องๆค่ะ ทุกคนคะป้าการว่าเขายังสวยนะคะนี่ยังใช้ได้อยู่เลย โอ้สวยงามอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ช่วยบอกป้าการหน่อยนะว่า โทรศัพท์ป้าการเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าเครื่องที่ถ่ายทุกครั้งนะคะ ที่ชัดๆน่ะ ส่งให้ลูกแล้วค่ะนะคะ แล้วป้าการก็จะรอตัวใหม่เนาะ นะคะ นี่ค่ะ โอ้ Summer Time สวยงามมากค่ะ สีสันสดสวยมากๆเลย เดี๋ยวไปดูนี่ค่ะ โอ้อเล็กซานดรีนค่ะน้องๆค่ะ ให้ดอกผลผลิตเยอะมากเลยค่ะ ตูมเขานะคะ แต่ละตูมนะคะ ใหญ่นะคะ แล้วก็ให้ดอกสีสันสดสวยกลิ่นหอมค่ะ โอ้ประการนี่นะ ชอบมากๆเลยค่ะ พอดีช่วงนี้ค่ะ ประการก็ทำขนมใส่บาตรด้วยเนาะก็เลยไม่ค่อยว่างค่ะ น้องๆค่ะ แล้วก็เลยคิดถึงทุกคนทุกคนทุกเวลานั่นแหละค่ะ แต่ก็ทำภารกิจเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ น้องๆทุกคนเลยนะ ลูกหลานด้วยนะ พี่ๆด้วยเพื่อนๆด้วยค่ะ ที่ช่วยดูแล้วก็ติดตามประการมาตลอดนะคะ ก็มีน้องๆเข้ามาใหม่บ้างนะคะ ก็มาถามโน่นถามนี่ประการก็ตอบไปตามที่ประการทำนั่นแหละค่ะนะคะ ว้าวนี่ค่ะ ดอกไหนที่เขาร่วงนะคะ นี่ป้าการไม่ได้เก็บค่ะ ตามจริงแล้วป้าการจะเก็บเขาทุกวันนะคะ ไปใส่แจกันเนาะ แต่พอดีช่วงนี้ป้าการ ไม่ว่างค่ะ ทำอย่างอื่นเนาะ นี่ค่ะ อเล็กซานดรีนต้นนี้นะ ป้าการมีอเล็กซานดรีน 3 ต้นนะ ตรงนี้ 3 ต้นค่ะ ตรงโน้นอีกต้นหนึ่งนะ ต้นเก่าอ่ะ ตรงนั้นนะประมาณ 3 ปีแล้วล่ะ แต่ก็ใกล้จะกลับดาวแล้วค่ะ นะคะ ดอก เขาให้กิ่งกระโดงมาค่ะ แล้วเขาก็จะแตกกิ่งย่อยออกมาอีกเนาะ นี่ นะคะ เขาบอกว่าถ้าอยากให้ไอ้ดอกข้างๆ บานสวยงามก็ต้องเด็ดดอกกลางทิ้งค่ะ ป้าการก็ไม่เด็ดหรอกเนาะ เอาไว้อย่างนี้ละค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาตรงนี้อยากให้ดูว่าป้าการน่ะมีคินดาบู 2 ต้นค่ะ ต้นหนึ่งเป็นทีโรสเนาะ อย่างที่เคยเล่ากันฟังเนาะ อีกต้นหนึ่งก็เป็นทรงพุ่มค่ะ แล้วดอกเขานะคะ ป้าการตัดไปฝากเพื่อนเนาะ เพื่อนบอกว่าเฮ้ย เหมือนของปลอมเลย ตามจริงไม่ใช่ค่ะ ของปลอมนะคะ เขาทำเหมือนของจริงค่ะ น้องๆค่ะ ดูสิคะ นี่ป้าการก็เลยบอกว่า โอ้ย สวยงามค่ะ ละมุนละม่อมมากๆเลยค่ะนี่ ถ้าเขามีกลิ่นหอมสักหน่อยนะคะ นี่เขาจะสวยมากเลย แต่เขาก็จะมีกลิ่นอ่อนๆค่ะ น้องๆค่ะ เป็นกลิ่นของกลีบกุหลาบนั่นแหละเนาะ สวยงามค่ะนี่ ช่อนี้มี 6-7 ดอกเลยนะ ป้าการตัดไปฝากเพื่อน 4-5 ช่อเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คินดาบูต้นเขาสมบูรณ์มากค่ะ เขาให้ดอก ให้ผลผลิตป้าการอย่างเต็มที่เลยนะคะ ป้าการก็ชอบใจมากๆเลยค่ะนี่ มีทั้งดอกเดี่ยวก็มีนะคะ ดอกเดี่ยวก็มี ดอกเป็นกลุ่มก็มี นี่ค่ะ ช่อนี้นะคะ ป้าการว่าเขามาจากกิ่งย่อยนะคะ ไม่ใช่กิ่งกระโดงนะคะ นี่ เป็นกิ่งย่อยค่ะ แล้วก็มีหนามแหลมคมด้วยนะ ไม่อยากจะจับค่ะ นี่ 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 นี่ค่ะ ช่อนี้นะคะ สวยงามค่ะ เอา สวยงามมากๆเลย เอาให้ดูกับแสงพระอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้นมาค่ะ อือหือ นี่ค่ะ บานหลายวันแล้วค่ะนี่ แล้วก็ยังมีตูมอยู่นะนี่ มีตูมน้อยๆ กำลังจะขึ้นมาอีกค่ะนี่ เอานะคะ สวยงามค่ะ ตอนนี้นะคะ โนวาลิสของป้าการก็กำลังแตกกิ่งแตกก้านอยู่ค่ะ นี่ค่ะน้องๆคะ ยอดบอดแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือยอดบอด ก็คือยอดที่ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตไปเป็นดอกตูมได้นะคะ ถ้ามีโอกาสก็ตัดทิ้งค่ะ เดี๋ยวป้าการจะต้องมาตัดทิ้งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น พุ่มของอีมิเลียงค่ะ นะคะ อีมิเลียงตอนนี้ก็ให้ดอกผ่านไปแล้วค่ะ แต่ป้าการก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเนาะ ก็เลย โอ้ นี่ค่ะ ร่วงแล้วค่ะนี่ นี่จะให้ดูก็ร่วงแล้วค่ะนี่ นะคะ <coughs> ช่วงนี้นะคะ เฮอร์โซกินคิตติน่านะคะ ก็กำลังติดดอกค่ะ บานไปบ้างแล้วเนาะ มันอยู่สูงค่ะน้องๆค่ะ อยู่สูงมากๆเลยนี่ อยู่สูง สูงกว่าต้นสาเกอีกนะ ต้นกุหลาบประการนี่ ดูสิคะนี่กิ่งก้านเขา กิ่งใหญ่มากค่ะ น่ากลัวต้นเขาแข็งแรงค่ะ ต้นเขานี่โอ้โห เวลาเดินนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ประการก็เอาไม้มาโน้มมาตั้งเขาไว้ค่ะนี่ กิ่งเขาแต่ละกิ่งค่ะนี่ โอ้ ไม่ว่าจะเป็นมูแรงนะคะ มูแรง มองเคอนะคะนี่ พื้นก็มีวัชพืชเต็มเลยค่ะ ประการก็เลยบอกว่าช่างมันไม่เป็นไรนะคะ ก็ปล่อยไปค่ะนะคะ มีโอกาสว่างๆก็จะมาทำค่ะนี่ มงคือของประการนะคะ โอ้ย ก็มีหนอนมีแมลงบ้างค่ะ น้องๆ เพราะว่ากุหลาบเยอะเนาะ ต้นกุหลาบเยอะสูงแบบนี้ค่ะ นี่ประการจะให้ดูนะคะ อันนี้คือยอดของ มูแรงค่ะ เดี๋ยวประการว่าจะตัดสั้นอยู่ค่ะ แต่ยังไม่ได้ตัดนะคะช่วงนี้ ก็จะมีหนอนมีแมลงอยู่เรื่อยค่ะนะคะ มีหนอนมีแมลงอยู่เรื่อย เห็นก็จะหยิบออกเลยค่ะ เมื่อก่อนถามว่ากลัวไหมประการ ประการว่าตัวเขาเล็กกว่าเราเยอะมากเลยนะคะ เราใหญ่กว่าเขาเป็นพันเท่าเลยเนาะ เป็นพันเท่าเป็นหมื่นเท่านะคะ ก็หยิบออกเลยค่ะนะคะ มัวแต่กลับไปใส่ถุงมือบางทีจำไม่ได้ค่ะน้องๆค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะนี่ มันก็มารวมตัวกันค่ะ แล้วก็มาเอาใบทำรังค่ะน้องๆค่ะนี่ เอาใบทำรังก็เสียรูปทรงไปนะคะ เฮอร์โซกินค่ะ นะคะ ทั้งเฮอร์โซกินทั้ง อันนี้ก็โคโคนัทไอนะคะนี่ โอ้ ดอกร่วงก็มีค่ะนี่นี่นี่ เขาบานแล้วกิ่งก้านเขายาวค่ะน้องๆค่ะ โมนาลิซา ฮันติงตันค่ะน้องๆ นี่ ฮันติงตันก็ดอกใหญ่นะคะ ติดช่อติดดอกใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ โคโคนัทไอซ์ แล้วนี่ค่ะ เป็นพุ่มของ ดอกก็ร่วงบ้างอะไรบ้างนะคะ ประการก็ไม่ได้มาตัดออกค่ะ เพราะว่าเขาอยู่สูงเนาะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ลาวิล่าคอตต้า แล้วก็โมนาลิซานะคะ อันนี้ก็ชัวเอมานูเอลค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นบิชอปคาสเซิลเนาะ ก็อยู่ด้วยกันไปแบบนี้แหละค่ะนะคะ ค่ะ เลสบาคาร่าก็ยังมีอยู่ค่ะ อันนี้ก็เฟิร์สแอนด์ไอค่ะนี่ โอ้โห บริเวณพื้นค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้อะไรนะ ดาร์กไนท์ค่ะ จะกลับดาวแล้วค่ะนี่ เหลือนิดเดียว เนาะ เขาไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยไปค่ะ วันนี้มีรถมาเที่ยวค่ะ เพราะว่าหยุดติดต่อกัน3 วันเนาะ มีรถขึ้นไปบนเขาค่ะ อันนี้ก็มอนไกลกังวลนะคะ กำลังติดช่อติดดอกค่ะ อันโน้นก็มอนสุโขทัยค่ะ สีแดงๆอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็สีม่วงๆเป็นพวงระย้านี่ก็คือ พวงคามออสเตรเลียนะคะ กุหลาบก็พอมีให้ดูค่ะน้องๆค่ะพอมีให้ดูพอมีให้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปดู มาตรงนี้ค่ะดูอีเทลเบอร์ก้าของประการหน่อยนะ เนี่ยค่ะเขากำลังแย้มๆสวยมากๆเลยค่ะอีเทลเบอร์ก้านะคะ นี่ค่ะพอมีตูมมานะคะมีตูมมาก็จะมีเพี้ยแป้งนะคะตอนนี้นะคะมีเพี้ยแป้งแล้วก็เพี้ยเขียวอ่อนนะคะ มาตอมมากัดค่ะเราก็เห็นก็ลูบออกเนาะถามว่าไม่ชนะลูบหรอกมันเยอะ ประการก็เดินไปเจอก็ลูบออกเลยค่ะนะคะ ก็เนี่ยเนาะเราเลี้ยงเขาเราก็ต้องดูแลค่ะถ้าไม่อย่างนั้นนะคะกุหลาบเราก็จะ โดนทำร้ายค่ะนี่ค่ะก็จะมีเพี้ยเขียวเพี้ยอ่อน นี่ค่ะ บางทีเขาโตมหลายวันจากเพี้ยเขียวก็กลายเป็นเพี้ยแก่แล้วค่ะนี่เป็นสีน้ำตาลแล้วเนาะ ตอนแรกเขามาก่อก็เป็นเพี้ยเขียวอ่อนนั่นแหละค่ะแต่พออยู่ไปอยู่มาเขาก็กลายเป็นสีน้ำตาลแล้วนี่ก็จะกัดดอก นะคะกัดดอกของเรา วันนี้ประการจะลดน้ำไหมไม่ลดค่ะนะคะ นี่ค่ะอีเทลเบอร์ก้าบานเต็มที่แล้วจะเป็นทรงครึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ กลีบเขาจะเป็นกลมๆค่ะเป็นกลมๆเนาะ ต่างกันกับ Spirit of Freedom นะคะ Spirit of Freedom นี่กลีบเขาจะเป็นแหลมๆนะคะ คล้ายๆ Jubilee Celebration เนาะ นี่ค่ะสวยงามแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ สีชมพูอ่อนละมุนค่ะสีต่างกัน กับฮันติงตันนะคะฮันติงตันจะเป็นสีชมพูเข้มๆนะคะ เป็นสีชมพูเข้มๆสวยๆเลยนะนี่ดอกเขาก็ ประการต้องเด็ดออกค่ะนี่ นี่ค่ะโอ้นี่ค่ะน้องๆคะจะให้ดูว่า เพี้ยค่ะนี่ ถามว่าประการมีไหมทำยังไงประการก็ลูบออกค่ะนะคะ ถ้ามีเยอะหน่อยประการก็จะไปเอาน้ำซันไลผสมกับ นี่ค่ะโอ้ เขาหุ้มเลยค่ะนี่ นะคะไปเอาน้ำซันไลผสมกับ พริกป่นนะคะน้ำพริกป่น บางทีก็จะเป็น น้ำส้มสายชูบ้างนะคะแต่เจือจางนะคะก็ลองเอามาทำดูค่ะนะคะแต่ถ้าไม่เยอะก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ใช้แบบ ธรรมชาติได้เนาะเราก็มีที่บ้านเราค่ะในครัวเรือนเนาะก็เอาตรงนั้นแหละค่ะมาใช้ แต่ถ้าเยอะก็อาจจะต้องแต่ของประการนี่ปล่อยผ่านค่ะนะคะ นี่ค่ะอีเทลเบอร์ก้าเวลาบานแล้วสวยมากๆค่ะ หอมค่ะแล้วก็มีละอองของ น้ำค้างนะคะเกาะสวยงามค่ะ โอ้ช่วงนี้มีเพี้ยแป้งอยู่นะประการไม่ได้มาดูกุหลาบเลยค่ะ โอ้นะคะ มีเพี้ยแป้งมาเตาะมา นั่นอยู่ค่ะนี่ จะชอบมากเลยค่ะฮันติงตันจะมีเพี้ยแป้งเพี้ยอ่อนเนาะมาเกาะค่ะสำหรับต้นอื่นจะไม่มีนะ นี่ค่ะฮันติงตันกำลังตูมๆนะคะ แล้วนี่ค่ะดูที่ค่ะนี่โมนาลิซาฮันติงตันโคโคนัทไอนะคะบานผสมกันอยู่นะคะลาวิล่าคอตต้าด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอับบาฮัมดาบี้ค่ะ แล้วมาตรงนี้ก็จะให้ดูภูมิด้วยค่ะภูมินะคะประการน่ะเอาลงดินแล้วเขาจะต้นใหญ่กิ่งก้านใหญ่มากๆค่ะดอกเขาก็จะสมบูรณ์มากเลยนะคะ นี่ค่ะมีทั้งตูมมีทั้งบานมีทั้งแย้มนะคะ Spirit of Freedom ก็กำลังติดตูมค่ะ ตรงนี้ซุ้มนี้นะคะเป็นสีชมพูค่ะนะคะ นี่ค่ะภูมินะคะเวลาบานหลายๆวันแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะสวยงามอยู่นะคะ ก็มีไม่กี่ต้นมีไม่กี่ดอกหรอกค่ะน้องๆค่ะทุกคนค่ะประการก็ให้ชมกันเนี่ยเนาะคิดถึงกันก็ต้อง เอามาให้ชมกันค่ะนะคะมีอะไรก็พูดคุยกันเนาะ นี่ค่ะแคมาแตงนะคะแคมาแตงก็สวยงามค่ะออกดอกออกอะไรสวยงามนะคะภูมินะมีทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะ ตอนนี้คาเล่พักต้นอยู่ค่ะนี่กำลังติดตูมอยู่เนาะ โอ้โห กุหลาบค่ะ ทิ้งไปไหนไม่ได้เลยค่ะนะคะก็ต้องอยู่กับเขาไปแบบนี้เนาะก็ติดตูมบ้างร่วงบ้างนะคะช่อใหญ่บ้างช่อเล็กบ้างเป็นธรรมชาติค่ะนะคะ บางทีถ้ามีเวลาประการก็เอา น้ำหมักจุลินทรีย์มาใส่ให้เขาค่ะ นี่ค่ะมาตรงนี้ อันนี้ก็คือสวีทดีไลท์นะคะ เวลาเย้มๆบานเย้มๆเขาจะสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คอนสแตนต์ค่ะที่สมบูรณ์นะคะที่สมบูรณ์ นะคะดอกเขาจะบานออกมาสีสันสวยงามแบบนี้ค่ะเดี๋ยวถ้าหน้าหนาวนะคะเขาจะเป็นทรงถ้วยนะเหมือนอย่างที่เมืองนอกเขาเลยค่ะเพราะว่าปีที่แล้วประการเคยเจอนะคะ แต่ตอนนี้นะคะยังไม่หนาวจัดค่ะยังอากาศยัง ไม่หนาวจัดนะคะ โอ้ดอกอันนี้ค่ะโดน นี่ค่ะโดนหนอนกินไปครึ่งดอกเลยค่ะโอ้ไม่ได้เดินมาดูค่ะ นะคะ ก็ดอกตูมที่สมบูรณ์ก็มีค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือคอนสแตนนะคะนี่ กิ่งก็เป็นไดแบ็กค่ะประการยังไม่ได้มาตัดเลยนะ นี่ค่ะซุ้มนี้ก็จะมีแคมาแตงมีภูมิมี Spirit of Freedom มีอีมิเลียงมี โรแมนติกตูตูค่ะนะคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะสีม่วงนะคะ สีม่วงมีอเล็กซานดีนนะคะนี่พอตัดไปก็จะมียอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือเลี้ยงมา ก็หลายปีแล้วเนาะ 2-3 ปีขึ้นค่ะนะคะ บางต้นก็3 ปีไปแล้วค่ะ แต่โมนาลิซาต้นเก่าต้นโน้นค่ะใกล้จะไปแล้วค่ะเพราะว่าเขาให้ผลผลิตมา 3-4 ปีแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เหลือกุหลาบใหม่ค่ะที่ครบปีนะคะมีกุหลาบครบปีประมาณปีกับ 2-3 เดือนค่ะนะคะ แต่ อันนี้ก็คือ อันนี้ป้าการเพิ่งเอามาลงเนาะ ช่วงสักเดือนไหนนี่ อันนี้คือเว็บเบอรี่ค่ะ ดูสิคะนี่อยู่ใต้ต้นขี้เหล็กนะ เขาก็จะมี หนอนมากินขี้เหล็กค่ะ แล้วก็จะร่วงมาหา นี่นะคะ ให้ดอกให้ผลผลิต ที่พอสวยงามอยู่ค่ะนะคะ ดอกเขาสวยงามมากๆเลยนะ นี่นะคะ ประกาศให้ดูค่ะ โอ้เว็บเบอรี่ค่ะนี่พอเขาแย้มๆสวยมากๆเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ แตกกิ่งแตกก้านนะคะ แตกยอดมาแบบนี้เลยนะคะนี่ แล้วใบเขานะคะ จะโดนละอองของ หมอกค่ะละอองน้ำค้างนะคะนี่ นี่ค่ะ ดอกเขาเป็นสีนี้นะคะ นี่ค่ะ เวลาบานนานๆแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเนาะประกาศไม่รู้นะ เวลาบานนานๆเขาจะเป็นสีชมพูออกครีมครีมค่ะ สวยงามนะคะ บานแรกๆนะคะ บานแรกๆจะเป็นสีออกส้มๆเหลืองๆนะคะ ดอกใหญ่ก็มีดอกที่สมบูรณ์ก็ใหญ่มากเลยนะคะ นี่3 นิ้วเลยนะ ดอกที่ไม่สมบูรณ์ก็อาจจะสัก เนาะ2 นิ้วหรือนิ้วกว่าๆเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือบูเซล่าค่ะ3 ปีแล้วค่ะนี่บูเซล่านะคะ3 ปีแล้วยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ แล้วก็ออตโตเลนินค่ะ ก็ดินก็ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ นี่ ใส่ดูที่คะ เลย ก้นกระถางมานิดเดียวเอง เพราะว่าใส่ตอนแรกก็ใส่เยอะนะพอรดน้ำไปรดน้ำมาค่ะเขาก็ยุบหายไปค่ะ อันนี้คือ Sweet Blue Moon ค่ะ นี่ก็มีใบเหลืองใบอะไรอยู่นะ โอ้ อันนี้ก็ ROE ค่ะ ROE สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะนี่ นะคะ ROE ก็ใกล้จะกลับดาวแล้วค่ะ แต่ต้นนี้คืออับบาฮัมดาบี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ ดอกใหญ่มากเลย ตูมเขาค่ะ นี่ค่ะพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะนี่ แต่ยังบังทิวต้นไม้อยู่เนาะ นี่ค่ะ โอ้ นะคะประการเด็ดกองเอาไว้ค่ะ อับบาฮัมดาบี้ค่ะ ดอกเล็กดอกน้อยดอกใหญ่มีหมดค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะดอกใหญ่มากเลยนี่ อันนี้ประมาณ3 นิ้วนะคะ อันนี้คือสโคเมตค่ะนี่สโคเมตก็แตกกิ่งแตกก้านแล้วก็ติดตูมมาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกคนค่ะประการยังมีกุหลาบหลายดอกที่ยังไม่ได้นำเสนอเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ขอพบกันแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวต่อไปประการมีโอกาสมีเวลาว่าง ประการก็จะมาถ่ายคลิป หาทุกคนอีกนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ป้าการก็กลางวันก็ทำขนมค่ะทำขนมใส่บาตรนะคะทำได้ไม่กี่อย่างหรอกค่ะไม่กี่อย่างนะคะทำขนมไทยขนมฝรั่งนะคะ มีโอกาสก็ทำค่ะนะคะ ใครว่างๆก็มีโอกาสก็ทำนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับน้องๆที่เข้ามาติดตามใหม่เนาะแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆลูกหลานนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมให้ประการตลอดมาทักทายกันตลอด ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ